ค่ะคุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะลีก็ยืนอยู่ที่วัดป่านาคำน้อยนะคะเพื่อมากราบนมัสการหลวงปู่อินทวายนะคะถือได้ว่าเป็นหลวงปู่หรือว่าพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพศรัทธานะคะของชาวจังหวัดอุดรธานีค่ะก็สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะสนใจที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมสถานที่แห่งนี้วัดป่านาคำน้อยเหมาะสำหรับการเดินจงกรมหรือการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะแต่เราต้องงดใช้เสียงนะคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆวัดกันค่ะ
นี่คือสถานที่ปฏิบัติธรรมที่สงบเหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนาของพระสายกรรมฐาน หรือพุทธบริษัทที่ต้องการความสงบร่มเย็นและท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่านายูงและป่าน้ำโสม ท้องที่บ้านนาคำใหญ่ ตำบลบ้านก้อง เป็นรอยต่อแผ่นดิน3จังหวัด คืออุดรธานี เลย และหนองคาย วัดป่าภูก้อนเกิดขึ้นจากพุทธบริษัทที่ตระหนักถึงคุณประโยชน์ของธรรมชาติและป่าต้นน้ำลำธารซึ่งกำลังถูกทำลาย และเพื่อตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการรักษาความสมบูรณ์ของป่าไม้ต้นน้ำลำธารสัตว์ป่าและพันไม้นานาพันธุ์ให้เป็นมรดกของลูกหลานไทยคู่กับแผ่นดินไทย วัดป่าภูก้อนจะเป็นสถานที่ที่สงบเหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนาของพระสายกรรมฐาน พระวิหารที่สวยงามสะดุดตาของวัดป่าภูก้อนได้รับการออกแบบโดยวิศวกรรมโครงสร้างองค์พระพุทธรูปหินอ่อนพระวิหารศาลารายและอาคารรอบลานเขา โดยพระวิหารมีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์สมัยรัตนโกสินทร์ มีประตูทางเข้าออกวิหาร3ด้าน ภายในถูกตกแต่งอย่างวิจิตรการตาแฝงไปด้วยเรื่องราวคำสอนของพระพุทธเจ้า รอบผนังภายในวิหารตกแต่งอย่างสวยงาม ด้วยภาพพุทธประวัติและภาพทศชาติ ตกแต่งเป็นภาพปั้นนูนต่ำหล่อด้วยทองแดงจำนวน 22 ช่อง ซึ่งเป็นภาพของพระพุทธเจ้าในองค์ชาติต่างๆ 10 ชาติ เป็นการสื่อความหมายถึงการสั่งสมบารมีด้วยความภาคเพียรและความเสียสละของพระองค์ในทุกๆชาติ โดยด้านบนของทุกภาพแกะสลักบทสวดอิติปิโสช่องละท่อน ด้วยสีเขียวเข้มบนหินอ่อนขาว ถือเป็นผนังพระวิหารที่มีเสน่ห์และเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร วัดมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุในพระเกศพระรุ่งโรจน์ศรีบุรพา ซึ่งเป็นประธานประดิษฐานหน้าองค์พระปฐมรัตนบุรพาจารย์มหาเจดีย์ มีพระพุทธไสยาสน์โลกนาถศาสดามหามุนี พระพุทธไสยาสน์หินอ่อนสีขาว ความยาว 20 เมตร สร้างด้วยหินอ่อนจากประเทศอิตาลีที่นำมาเรียงซ้อนกันถึง 42 ก้อน ซึ่งเป็นหินขาวอ่อนที่มีความสวยงามและทนทานมากที่สุด ใช้ระยะเวลาในการสร้างถึง 6 ปี สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 84 พรรษา ในปี 2554 คณะพุทธบริษัทวัดป่าภูก้อน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน จึงมีการจัดสร้างพระพุทธไสยาสน์องค์นี้ขึ้น ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ทางพุทธศิลป์แห่งรัชกาลที่ 9 นอกจากพระวิหารและพระพุทธไสยาสน์โลกนาถศาสดามหามุนีที่เป็นจุดเด่นของวัดป่าภูก้อนแล้ว ยังมีพระปฐมรัตนบุรพาจารย์มหาเจดีย์ที่อยู่ในอาณาบริเวณเดียวกัน ถัดมาทางด้านล่างก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและรูปปั้นหินอ่อนของเหล่าเกจิอาจารย์ชื่อดังของประเทศไทย ซึ่งมีศิษยานุศิษย์อยู่มากมาย โดยนักท่องเที่ยวจะต้องเดินทางขึ้นบันไดยาวเพื่อเข้ามายังเจดีย์เพื่อเข้าไปสักการะบูชา แม้จะสร้างขึ้นได้ไม่นาน แต่ที่นี่ถูกยกให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนชาวอีสานอีกหนึ่งแห่ง ภายในวัดมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุในพระเกศพระร่วงโรจน์ศรีบุรพาซึ่งเป็นประธานประดิษฐานหน้าองค์พระปฐมรัตนบุรพาจารย์มหาเจดีย์ มีพระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามหามุนีเป็นพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ทำด้วยหินอ่อนขาวจากเมืองคาราราประเทศอิตาลี ความยาว 20 เมตรมีลักษณะอ่อนช้อยงดงาม นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ต้องการเดินทางไปปฏิบัติธรรมสามารถเดินทางไปวัดป่าภูก้อนจากตัวจังหวัดอุดรธานีไป 124 กิโลเมตรตามทางหลวงหมายเลข 2 อุดรธานี หนองคาย ถึงกิโลเมตรที่ 13 เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข 2021 อุดรธานี บ้านผือ ไปยังบ้านนาคำใหญ่ อำเภอนายูง โดยนักท่องเที่ยวจะต้องเดินทางขึ้นบันไดยาวเพื่อเข้ามาอย่างเจดีย์เพื่อเข้าไปสักการะบูชา แม้จะสร้างขึ้นได้ไม่นานแต่ที่นี่ถูกยกให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนชาวอีสานอีกหนึ่งแห่ง
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือแรงศรัทธานะคะของพุทธศาสนิกชนนะคะที่ต่างร่วมมือร่วมแรงและก็ร่วมใจรวมทั้งร่วมปัจจัยด้วยนะคะซึ่งเกิดจากทุกๆแรงกายแรงใจค่ะทั้งชาวบ้านที่อยู่บริเวณโดยรอบนะคะบอกว่ามากันทั้งอำเภอเลยมาช่วยกันผูกเหล็กมาช่วยกันกวาดพื้นมาช่วยกันขนดินขนทรายนะคะและที่สำคัญนี่ก็คือสิ่งหนึ่งนะคะที่เชิดชูพระพุทธศาสนาทำให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของชาววัดป่าภูก้อนนะคะที่ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสมากราบสักการะนะคะพระพุทธไสยาสน์ที่งดงามเป็นอย่างยิ่งทางรายการของเราต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านอดีตสสนะคะท่านเทพสุธาขาวขำเป็นอย่างยิ่งขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยวันนี้นะคะได้พาคุณผู้ชมนะคะมาเยี่ยมชมสิ่งที่เรียกว่าอันซีนเลยก็ว่าได้นะคะก็สามารถเดินทางมาได้นะคะมาที่จังหวัดอุดรก็ 119 กิโลเมตรเองไม่ไกลเท่าไหร่เลย มาไม่ถูกยังไงถามคนนี้ได้ เจอหน้าสวยๆอย่างนี้ถามเลย ค่ะคุณผู้ชมคะลัดเลาะนะคะจากขนมเปี๊ยะครูสมทรงนะคะ เจ้าอร่อยแล้วเนี่ยก็ขับรถมาแค่ประมาณ 7 กิโลก็นิดเดียวเองนะคะ เราก็จะถึงวัดแห่งนี้ค่ะ ที่วัดบางปลาโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะท่านสส
ครับ
อันนี้คือจุดที่เรานั่งนี่คือด้านหลังจะเป็น
เป็นหลวงพ่อ
หลวงพ่อทั้ง
ทั้ง7 ครับ
7 ซึ่งเป็นท่านอดีตเจ้าอาวาสนะคะ
อดีตเจ้าอาวาสครับ
แล้ววันนี้พาท่านใดมาให้พวกเรารู้จักคะเนี่ย
ครับเดี๋ยวแนะนำนิดนะครับ
ค่ะ
นี่ท่านอดีตนายกพรทิพย์นะครับ ก่อนจะเป็นนายกก็เป็นผู้ใหญ่บ้านมา2สมัย
โอ
นะค้รับ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะพี่สวัสดี
<laughs> ส่วัสดี
ะ
ค่ะ
นี่
วันนี้เราพามาเจอท่านนายกหญิง <laughs> อดีตท่านนายกหญิงนะคะ
อ ดีตค่ะ
แล้วก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำด้วย โอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้พาเรามารู้จักกับวัดชื่อวัดบางปลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เล่าประวัติคร่าวๆของวัดบางปลาให้พวกเราได้ฟังหน่อยอะ
ที่มาของวัดบางปลาเดิมที่นี่เป็นอำเภอบางปลามณฑลนครชัยศรีก่อนจะเป็นอำเภอบางเลน ปัจจุบันก็ยังสามารถดูได้ในโฉนดที่ดิน โฉนดที่ดินตอนนี้จะเป็นใบใหญ่มากแล้วก็จะเขียนว่าอำเภอบางปลามณฑลนครชัยศรีก่อนจะเป็นบางเลน
อื
และที่นี่เป็นวัดเจ้าคณะอำเภอเป็นอำเภอบางปลาจะมีเรือพระราชทานอีกหนึ่งลำที่อยู่ใต้ศาลาเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้
ม อืม
อืม
บังเอิญท่านสสเมตตา
ค่ะ
หางบประมาณมาทำเขื่อนให้
อ๋อ
ก็เลยเอาเรือไปเก็บไว้ที่ขุนศาลาก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอเรียบร้อยก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะคะ
เป็นเรือโบราณอย่างเงี้ยเหรอคะ
เรือลำทั้งหมดในประเทศไทยมี53ลำในประเทศไทยนะคะของเราลำที่35ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่3ลำในประเทศไทยของเราสมบูรณ์
อ๋อ
อืม
ที่สุดนะคะเดี๋ยวไปชมได้เป็นเรือ
อ๋อ
อ๋อ
มาดเก๋ง
อ๋อ
ลำใหญ่มาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรือขุด
อื
สวยมากค่ะ
อ๋อ
มแล้วเรียกว่าเหลือ3ลำเท่านั้นตอนนี้ที่อยู่ในขั้นตอนที่ว่าสมบูรณ์ที่สุดนะคะก็อยู่ที่นี่วัดบางปลา
ใช่จ้ะ จ้ะ ใช่จ้ะนั่นคือมันจะคู่บารมีกับวัดบางปลามาตลอดนะคะ
อืมจริงๆที่บริเวณแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยบรรยากาศอย่างหนึ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือเรื่องของลมเย็นๆที่พัดนะจะมีเหมือนเป็นแม่น้ำเหรอคะข้างหน้า
แม่น้ำท่าจีนนะคะ
แม่น้ำท่าจีนครับ
แม่น้ำท่าจีนอ๋อ นี่เห็นว่าท่านสสก็จัดงบประมาณมาทำเรื่องเขื่อนด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าเป็นเขื่อนเป็นถนนต่างๆที่ผ่านเข้ามาเนี่ยค่ะทั้งสายนอกและสายในสายข้างนอกที่ขยายเนี่ยอุบัติเหตุมากมายไม่ได้ชื่นชมท่านสสนะคะเป็นความจริงที่สัมผัสมาตลอดเมื่อก่อนอุบัติเหตุมากมายท่านก็วิ่งเต้นผลักดันเอางบประมาณมาลงให้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือข้างในไม่ว่าจะเป็นเขื่อนตรงเนี้ยเพราะเมื่อปี54ที่เนี่ยน้ำท่วมแรงมากซึ่งคนในชุมชนตรงเนี้ยจะต้องเอากระสอบทรายมาก็ท่านก็เอาของมาแจก
อ
บ่อยครั้งมากไปรบกวนท่านมาตลอดทั้งท่านและครอบครัวนะคะ
ื ม ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยก็ของงานท่านก็ผลักดันมาจนได้เขื่อน2ช่วง
อืม
เพราะตรงนี้ 4-5 วัดทุกที่ก็จะมาพื้นที่ทุกอื่นน้ำท่วมหมดเลยค่ะแล้วตรงนี้ก็ตั้งเป็น
ค่ะ
center หาอาหารให้ชาวบ้านกิน
อ๋อ
ก็ได้บารมีท่านนั่นแหละ
เรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์เลย
ต้องของอาหารแห้งใช่จ้ะ
ค่ะและเห็นว่าต่อไปก็จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ อนาคตก็จะโคพอดีมันปรารภกับพระในสายเนี่ยค่ะถึงซึ่งวัดบางเลนเนี่ยเขากำลังทำแพ
ค่ะ
เขาก็เลยจะ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ต่อจากตลาดน้ำพญาเพราะที่ตลาดน้ำพญา
ตลาดน้ำลำพญาอ๋
ลำพญา
มีโฮมสเตย์ของนายกแห้งใช่ไหมคะก็จะสอดคล้องกันซึ่งปัจจุบันน่ะตอนเนี้ยเรือท่องเที่ยวก็จะมาทุกเสาร์อาทิตย์
อ ค่ะ อ๋อค่ะเห็นว่าจะมีตลาดนัดอะไรด้วยใช่ไหมคะ
และวันนักขัตฤกษ์นะคะที่นี่ จะมีตลาดน้ำเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ตรงนี้เป็นจุดผ่าน
ประมาณใช่ค่ะจะจัดตรงนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งตรงนี้อนาคตจะมีพระทองคำมาอยู่ที่นี่
อ
จะเป็นที่สักการะของคนทั่วไปคนต่างชาติคนต่างจังหวัดซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยแม้กระทั่งพม่าแต่งตัวสวยมากเลยเต็มลานเลยค่ะมาไหว้หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดที่นี่นะคะ
ืม ค่ะ อ๋อ ค่ะเห็นบอกว่าที่นี่นะคะมีความศักดิ์สิทธิ์มากท่านสสก่อเกียรติเองบอกว่าเวลาที่จะลงพื้นที่ทำงานใหญ่ๆก็มักจะมากราบนมัสการขอพรนะคะกับหลวงพ่อเจ้า
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อทั้งเจ็ด
อาวาสทั้ง 7
อดีตเจ้าวาดที่นี่แหละค่ะ
นะคะซึ่งอยู่ด้านในซึ่งถ้าเกิดเราเดินมาทางมาที่นี่เนี่ยนะคะจุดแรกที่อยากให้พามาก็คือต้องมากราบปิดทอง
สักการะที่นี่ก่อนค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งเวลาเรามานี่ก็จะมีดอกไม้มีใบเตยใช่ไหมคะเป็นภูมิปัญญาของที่นี่
ใบ เตยนี่คือเดิมๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นความคิดของตัวเอง นอกกรอบไปนิดนึงสงสารคนแก่ไปซื้อเตยแกมาแล้วก็มานั่งพับทำไปทำมามันสวย
ค่ะ อืม อืม
พวกท่องเที่ยวชอบอันที่สองก็คือใส่รถแล้วมันหอม
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นไฮไลท์ของงานแล้วก็ดอกไม้
ค่ะ อืม
ธูปเทียนทองก็คือต้องถวายหลวงพ่อนะคะที่อยู่ในวิหารแห่งนี้จะมีอดีตเจ้าวาดทั้งหมด7รูป
ค่ะ
รูปที่1หลวงพ่อสงฆ์หลวงพ่อที่2หลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อที่3หลวงพ่อยิ้มหลวงพ่อเมธีเต็มพุทธหลวงพ่อสงวนพระครูจิรสมพลคือองค์ที่7องค์ที่3หลวงปู่ทรัพย์นี่ก็คือ
อืม อืม
อาจารย์ของหลวงปู่สดอีกทีนะคะ
โอ้โหนะคะ
มันถึงได้สอดคล้องนะคะที่นี่
ค่ะเพราะฉะนั้นที่นี่นะคะก็ประวัติความเป็นมานี่น่าศึกษาน่าค้นคว้าจริงๆนะคะและที่สำคัญนะคะทราบมาว่าที่นี่ก็มีในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะมี หลวงปู่ทองคำนะคะมาประดิษฐานและเห็นว่าฝั่งตรงข้ามก็จะมีอีกเท่ากับเป็นจุดยุทธศาสตร์เลยมีสององค์เลย
ใช่ค่ะ ใช่จ้ะเพราะที่นี่เป็น
นะคะ
หลวงปู่สดเนี่ยเขาเป็นคนบางปา
ค่ะ
เนื่องด้วยเขาเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนแล้วคุณแม่ท่านเป็นคน
ค่ะ
สองพี่น้องสุพรรณแต่คนสมัยโบราณเนี่ย
ค่ะ
คนจีนต้องเสียภาษี
อืม อ
เลยใช้นามสกุ
อืม
ืม
ลคุณแม่
อืมค่ะ
ที่มาที่ไปคือเป็นอย่างนี้ตรงนี้ก็เลยลูกศิษย์ลูกหาตามบูรณอาจารย์เดินทำทางอ่ะก็เลยมาสร้างหลวงปู่สดไว้ที่นี่นะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วอันที่สองก็ที่สำคัญมาคือหลวงปู่สดเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทรัพย์
ค่ะ
มันสอดคล้องกันหมดนะคะ
อ๋อก็เรียกว่ามาที่นี่มาที่เดียวนะคะก็จะได้มีโอกาสกราบนมัสการนะคะหลวงปู่ทองคำหลวงปู่ทรัพย์ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่สดด้วยนะคะและที่สำคัญก็จะเป็นแหล่งที่เราจะสามารถเดินทางไปเที่ยวตลาดน้ำได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ใช่ค่ะอนุรักษ์ด้วย
จุดขายของที่นี่จริงๆแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะที่ว่าถือว่าใครไปใครมาเพราะเห็นบอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติก็เดินทางกันมาเยอะเห็นว่าเร็วๆนี้ก็เพิ่งต้อนรับเกาหลีใช่ไหมคะ
ที่นี่ มีเกาหลีมีพม่ามีหลายหลายที่ค่ะใต้เต้ยมาหมดเลยแล้วตอนนี้ก็ต้องขอบคุณท่านสสก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
กำลังทำงบประมาณขออีกช่วงหนึ่งตรงท่ารถ ของงบประมาณเขื่อนไว้ท่านสสทำเรื่องให้อยู่นะคะ
อ๋อแต่ตอนนี้เขาไม่ให้สสปฏิบัติหน้าที่ทำไงอะ
ถ้าแล้วเสร็จ เขาจะไม่ให้ไปแบบที่ยังไงเราไม่สนใจเราขอเราอยู่ในใจของพวกเราตลอดนะคะ
<laughs> ยังไงเราก็จะขอเพราะว่าเป็นตัวแทนของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเลือกมาเองกับมือ
ถูกต้องค่ะเพราะท่านเป็นคนดีจริงๆ
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่ดีคนเดียวดีทั้งตระกูลนะคะ
ขอบคุณมาก
อ๋อค่ะก็เรียกว่า
ไม่ได้ชื่นชมนะคะแต่หนูด้วยความพูดต่อหน้าหลวงพ่อดีจริงๆนะคะดีมากๆด้วยแล้วก็ช่วยตั้งแต่ต่อหน้ารับหลังแล้วไม่ค่อยแสดงออกว่าเขาช่วยนะเขาเป็นคนที่
อืม
ทำ
อืม
ทำแบบว่า ทำด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆนะคะ
อืมแล้วตัวท่านสสเองตอนที่อาจเรียกว่าตอนนี้ถือว่าเขาให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ไม่พูดถึงอะเอาเป็นว่าตอนที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่วางยุทธศาสตร์ในการดูแลพัฒนาพื้นที่ยังไงบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแบบนี้ค่ะ
คือถ้าบริเวณอำเภอบางเลนเนี่ยส่วนใหญ่วัดจะอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนเกือบทั้งนั้นเลยเพราะสร้างวัดในสมัยเก่าก็ติดแม่น้ำ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ เอาแม่น้ำเป็นหลักเพราะเป็นการสัญจรที่ดีที่สุดเนาะ
นะฮะแม่น้ำเป็นหลัก ครับ ทีนี้แต่ละวัดเนี่ย เจ้าวาดในส่วนใหญ่ผมก็จะสนิทเกือบทุกวัดนะครับแล้ว
ค่ะ อืม
เราก็จะคุยกันว่าเอ๊ะถ้าวัดเนี่ยปล่อยให้เป็นวัดแบบ ปกติเนี่ย
อืม
เราไม่เสริมอย่างอื่นมาวัดก็จะล้างลงไปเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
เด็กรุ่นใหม่ๆก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดกัน ก็พยายามจะทำให้มีที่พักผ่อนหย่อนใจบ้างมี
อืม
เชื่อมโยงกันเช่นตลาดน้ำวัดลำพญาเนี่ยตอนนี้เขาติดแล้วมีคนมาเที่ยวทุกเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์เราก็เชื่อมโยงให้มีรถ
อืม
มีเรือโทษนะมีเรือพามาเที่ยว
อ๋อ
ในเรือก็มีนวดโบราณบ้างอะไรบ้างมีอาหารทานกันก็เพลินๆนะฮะก็
อ๋อ ค่ะ
คลายเครียดแล้วก็มาไหว้พระนะครับ
อืมหมายความว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมชมรายการเราอยู่อาจจะอยากเดินทางมาเที่ยวนครปฐมเราไปที่ตลาดน้ำลำพญา
ครับ ตลาดน้ำลำพญาก่อนเลย
เขาจะมีตั๋วมีอะไรให้เราเลยใช่ไหมคะว่ามีเรือนะคะก็จากตรงนั้นมาก็จะสามารถแวะมาขึ้นที่วัดบางปลาได้แล้วก็เข้า
มีครับมีขายตั๋วเรือที่นั่นครับ ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
มานมัสการพระได้นะคะค่าเรือแพงไหมคะ
ครับ
70 บาทต่อคนนะคะ
อ๋อต่อหัวต่อคนนะคะก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวตามลำน้ำได้เลย
ใช่ค่ะ ได้เลยเดี๋ยวมาจะมีโต๊ะอาหารแล้วก็ซื้ออาหารมาทานในเรือบรรยากาศดีๆอะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อ แล้วแต่ละเสาร์อาทิตย์นี่คนมากันเยอะไหมคะ
ถ้าวันเสาร์อาจจะน้อยกว่าวันอาทิตย์แต่ถ้าวันเป็นนักขัตฤกษ์เนี่ยเยอะมากบางวัน5 เที่ยว
โอ
5 เที่ยวก็มีแต่วันเสาร์อาจจะน้อยนิดนึง
้ ค่ะ
เช่นเมื่อปีใหม่นะโอ้ยเยอะมาก
อ
6 เที่ยืว
มอืม
6 เที่ยวลำใหญ่ๆก็ไม่ได้พักเลยอะเยอะแต่ยินดีไม่เหนื่อยค่ะขอให้มาเยอะๆแล้วตรงนี้เลยบอก
ขอให้มาเยอะๆ <laughs> เรายินดีต้อนรับ
แล้วตรงนี้เจ้าอาวาสท่านเป็นคนที่วิสัยทัศน์ดีมากแล้วปัจจุบันท่านเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะตำบลที่นี่ด้วยค่ะดูแล6 วัด
สสคะเวลาท่านจะทำแหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้เราต้องไปประสานกับหน่วยงานองค์กรอะไรมากมายเยอะแยะไหมคะ
ครับ
ต้องทำยังไงบ้าง
ก็อย่างเบื้องต้นเลยเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
กรมเจ้าท่าที่เขาดูแล
อืม
ริมแม่น้ำเนี่ยฮะแล้วก็
หมายถึงว่าเราต้องไปติดต่อให้เขาว่าให้เขามาหยุดเรือที่นี่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ฮะคือเวลาเราจะก่อสร้างเขื่อนหรือว่าทำอะไรเนี่ยหรือเอาแพลงในแม่น้ำต้องกรมเจ้าท่าก่อนนะครับแล้วก็ส่วน
อ๋อ อ๋ออ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อีเวนต์พวก ไอกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเอาจากกระทรวงการท่องเที่ยว
อืม อืม
ก็เชิญหน่วยท่องเที่ยวเขามาดู
ค่ะ
ว่า ในพื้นที่เนี่ยแล้วก็มีอบต.
เขาให้งบเรามาด้วยไหมคะหรือว่าเชิญเขามาดูเฉยๆเราต้องเป็นคนหางบให้เขา
มีส่วนร่วมเข้ามา แล้ว พอเขามาดูแล้วเราก็ จะของงบประมาณจากเขาเขาก็เป็นหน่วยปฏิบัตินะ
อืม ค่ะอ๋อ
ถ้าเขาเห็นชอบก็บรรจุแผนแล้วก็ค่อยของงบเข้ามา
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะสนใจอยากจะมาเที่ยวจังหวัดนครปฐมอีกหนึ่งสถานที่ที่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยก็ที่วัดบางปลานี้นะคะมาแล้วก็มาเจอท่านอดีตนายกหญิงของเราหรือ <laughs> กำนัน <laughs> จริงๆถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะมาเนี่ยจะต้องมาแค่เสาร์อาทิตย์หรือมาวันธรรมดาได้ไหมคะ
ตอนนี้เป็นเด็กวัดค่ะ <laughs> ตอนนี้ ถ้าวันนะคะถ้าวันธรรมดาก็คือจะไม่มีผู้ดูแลนิดนึงนะคะเพราะว่าที่เรามาอยู่กันเนี่ยเรามาด้วยใจเราไม่มีค่าจ้างค่าตอบแทน แต่ถ้าเราอยู่เราก็จะมาช่วยแต่บางทีเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องมีภารกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะซึ่งเรามีแพปลานี่ถ้าเกิดใครอยากจะมาทำบุญปล่อยปลาก็ได้ใช่ไหมคะให้อาหารปลาก็ได้ใช่ไหมคะ
เขาจะมีเรื่อยๆได้ค่ะ อย่างเมื่อประมาณต้นเดือนที่แล้วก็มา400 คนนะคะ
โอ้ 400คนเลยอ๋อ
มาจากสุพรรณมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่มาปล่อยปลากัน
อ๋อค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ
ก็เดินทางมาได้นะคะตอนที่เรานั่งบันทึกรายการอยู่จริงๆแล้วก็ บ่ายกว่าๆจริงๆอากาศข้างนอกร้อนนะคะแต่ระหว่างที่เราบันทึกเทปเนี่ยก็จะมีลมเย็นๆเนี่ยพัดมาตลอดเลยบรรยากาศที่เรียกว่าน่า เพลิดเพลินใจนะคะเหมาะสำหรับการพาครอบครัวนะคะมาพักผ่อนหย่อนใจ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะหลายคนก็ได้มีโอกาสกลับบ้านไปได้ไปรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ก็อิ่มหนำสำราญอิ่มอกอิ่มใจกันไปแล้วนะคะวันนี้นะคะรายการเล่าสู่กันฟังของเราหมดเวลาลงแล้วละค่ะก็อย่าลืมกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ